สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่อยู่ในมือของเรากัน ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะจับตามองกันอยู่ทุกวันเลย
ครับผม
นั่นก็คือเรื่องราคาทองคำค่ะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่ขยับขึ้นลงทีไรก็ใจหายใจคว่ำกันทุกที
จริงค่ะ โดยเฉพาะข้อมูลของวันนี้วันอังคารที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 ซึ่งพอเปิดข้อมูลมาตัวเลขแรกที่เห็นก็สะดุดตาเลย
ครับ
เพราะดูเหมือนจะแดงทั้งกระดานเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นวันที่ราคาปรับตัวลงค่อนข้างชัดเจน ซึ่งนอกจากการดูตัวเลขรายวันแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะทำกันวันนี้ ก็คือการพยายามเชื่อมโยงจุดต่างๆ เข้าด้วยกัน
อือหือ
เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ขึ้นว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังตัวเลขพวกนี้มีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขของวันนี้กันก่อนเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
ตามข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำนะคะสำหรับทองคำแท่ง 96.5%เนี่ย มีการประกาศออกมา 2 ครั้งในช่วงเช้า
ครับ
ครั้งแรกตอน 9:11 น.ราคารับซื้ออยู่ที่ 73,100 บาท ขายออก 73,300 บาทค่ะ
อือหือ
แต่ว่าแป๊บเดียวนะคะ อีกประมาณ 10 นาทีต่อมา ก็มีการประกาศครั้งที่ 2
อ๋อ มีปรับระหว่างวันด้วย
ใช่ค่ะ ขยับขึ้นมานิดหน่อย เป็นรับซื้อ 73,200 บาท แล้วก็ขายออก 74,400 บาท
การขยับเล็กน้อยแบบนี้เป็นเรื่องปกติมากครับ เพราะว่าราคาในประเทศเราต้องอิงกับราคาตลาดโลก แล้วก็ค่าเงินบาทที่มันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
แล้วในส่วนของทองรูปพรรณ 96.5%ก็ขยับตามกันไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ น่าจะขยับตามกัน
จากข้อมูลคือประกาศครั้งแรกรับซื้อ 71,631 บาท ขายออก 74,100 บาท
ครับ
พอประกาศครั้งที่ 2 ก็ปรับขึ้นเป็นรับซื้อ 71,737.12 บาท และขายออก 74,200 บาท
อือฮึ
แปลว่าถ้าใครจะไปซื้อทองรูปพรรณ1บาทวันนี้ ก็คงต้องเตรียมเงินไว้ประมาณ 74,200 บาท แต่
แต่ราคานี้ยังไม่ใช่ราคาสุดท้ายใช่ไหมครับ มันยังมีอีกตัวแปรหนึ่ง
ถูกต้องครับ นั่นก็คือค่ากำเนิด
ค่ากำเนิด
ครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนค่าฝีมือ ค่าออกแบบ ค่าการตลาดต่างๆ ที่ร้านทองจะบวกเพิ่มเข้าไป
อ๋อ ข้อมูลที่เรามีระบุว่าโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 800 บาทต่อทอง 1 บาท แต่ก็อาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ได้นะครับ แล้วแต่ราย
ทีนี้หนูมีประเด็นที่สงสัยมาตลอดเลยค่ะ เวลาเราซื้อมาเราจ่ายราคาขายออกบวกค่ากำเนิด
ครับ
แต่เวลาเราเอาไปขายคืนทำไมราคาที่ได้กลับมามันดูห่างจากราคาที่ซื้อมาจังเลยคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะนี่คือจุดที่หลายคนสับสนเลย ในข้อมูลของเรามีอ้างอิงประกาศจากสคบหรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
อ๋อมีเกณฑ์อยู่
ใช่ครับ เขาวางหลักเกณฑ์ไว้ค่อนข้างชัดเจนเลย เขาบอกว่าเวลาร้านทองรับซื้อคืนทองรูปพรรณเนี่ย ให้ใช้ราคาทองคำแท่งรับซื้อของวันนั้นเป็นฐาน
อ๋อ ไม่ได้ใช้ราคารับซื้อทองรูปพรรณตรงๆ
ไม่ใช่ครับ ไปอิงราคาทองแท่งแทน อย่างวันนี้ฐานก็คือ 73,200 บาท แล้วค่อยหักค่าใช้จ่ายต่างๆ ได้ไม่เกิน 5%ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่าเขาจะเอา 73,200 มาตั้งแล้วก็หักไปอีก ไม่เกิน 5%
ใช่ครับ ซึ่ง 5%ที่ว่านี้ก็คือค่าหลอม ค่าดำเนินการต่างๆ เพื่อทำให้ทองรูปพรรณกลับไปเป็นทองแท่งเหมือนเดิม
ชัดเจนเลยค่ะ ขอบคุณมากสำหรับคำอธิบาย
ยินดีครับ
ทีนี้กลับมาที่ประเด็นหลักของวันนี้กันดีกว่า เพราะจุดที่น่าสนใจจริง ๆ เลยนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงของราคา
ครับ
เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ข้อมูลบอกว่าราคาเปิดตลาดวันนี้ ปรับตัวลงแรงถึง 400 บาท
โห 400 บาทนี้ถือเป็นการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญเลยนะครับสำหรับวันเดียว
ใช่ค่ะ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือหนูลองย้อนไปดูข้อมูลของเมื่อวานวันจันทร์ที่ 16
ครับ
ราคาก็เพิ่งจะปรับลดลงไป 500 บาทเหมือนกัน
อ้าว ลง 2 วันติดเลย
ใช่ค่ะ เท่ากับว่าแค่ 2 วันทำการราคาก็หายไปเกือบ1,000 บาทแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมอยู่ๆถึงมีแรงเทขายออกมาติดๆกันแบบนี้
ถ้าจะหาผู้ร้ายตัวจริงในเรื่องนี้นะครับ ต้องชี้ไปที่เงินดอลลาร์สหรัฐเลยครับ ที่จู่ๆก็กลับมาแข็งค่าขึ้น
อ๋อ ดอลลาร์แข็งค่า
ใช่ครับ ข้อมูลในบทวิเคราะห์ของฮั่วเซ่งเฮงที่หลายสำนักข่าวอ้างถึงก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน คือหลักการมันง่ายมากครับ ทองคำในตลาดโลกเนี่ยเขาซื้อขายกันเป็นสกุลเงินดอลลาร์
ค่ะ
พอเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นหรือมีค่ามากขึ้น เราก็ใช้เงินดอลลาร์จำนวนน้อยลงในการซื้อทองคำในปริมาณเท่าเดิม มันเลยไปกดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าพอเงินดอลลาร์เป็นที่ต้องการมากขึ้น ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ทางเลือกก็เลยถูกมองข้ามไปชั่วคราว แบบนั้นหรือเปล่าคะ
เป็นอย่างนั้นเลยครับ และมันดันมีปัจจัยเสริมเข้ามาในช่วงเวลานี้พอดีด้วย
มีอะไรอีกคะ
ก็อย่างที่สังเกตครับว่าช่วงนี้เป็นตรุษจีนพอดี
อ๋อ เรื่องนี้เกี่ยวด้วยเหรอคะ
เกี่ยวเต็มๆเลยครับ ตลาดจีนนี่ถือเป็นผู้ซื้อทองคำรายใหญ่มากในฝั่งเอเชีย เพราะตลาดจีนปิดยาวตลอดทั้งสัปดาห์เพื่อฉลองเทศกาลตรุษจีน
ค่ะ
มันก็เหมือนกับผู้เล่นคนสำคัญคนหนึ่งในสนามหายตัวไป ปริมาณการซื้อขายในฝั่งเอเชียเลยเบาบางลงไปอย่างเห็นได้ชัด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เหมือนจะไม่ได้มีแค่ตลาดเดียวที่หยุดไป
ใช่ค่ะ เพราะเมื่อวานนี้วันจันทร์ที่ผ่านมาตลาดฝั่งสหรัฐอเมริกาก็ปิดทำการเนื่องในวันประธานาธิบดีเหมือนกัน
อ้าว ทั้งจีนทั้งสหรัฐปิดไล่เลี่ยกันเลย
ใช่ค่ะ แต่ที่ตลาดใหญ่สองแห่งปิดแบบนี้มันส่งผลกระทบมากเลยนะคะ
มากขนาดไหนครับ แค่คนหยุดเทรดไป2ตลาดนี่
มากเลยค่ะ ลองนึกภาพตลาดทองคำเป็นมหาสมุทรที่ปกติจะมีคลื่นซัดเข้าฝั่งตลอดเวลานะคะ
ครับ
ปกติแล้วจะมีวาฬยักษ์สองตัวคอยว่ายสร้างคลื่นอยู่เสมอ ตัวแรกคือกลุ่มผู้ซื้อชาวจีนในช่วงกลางวันของเรา
อือฮึ
แล้วตัวที่สองคือกลุ่มนักลงทุนในสหรัฐตอนกลางคืน พอวาฬสองตัวนี้หยุดว่ายน้ำไปพร้อมกัน มหาสมุทรมันก็นิ่งผิดปกติเลย
อ๋อ
พอมีใครโยนหินลงไปก้อนเล็กๆ อย่างข่าวค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น คลื่นมันก็เลยกระจายตัวได้ชัดเจนแล้วก็แรงกว่าปกติ
พอไม่มีแรงซื้อใหญ่ ๆ เข้ามาคอยพยุงเอาไว้
ถูกต้องค่ะ ไม่มีคลื่นลูกอื่นเข้ามาคอยหักล้าง
เป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ เหมือนกับเป็นช่วงที่ตลาดขาดสภาพคล่อง พอมีแรงขายออกมานิดหน่อยก็สามารถทุกราคาให้ลงไปได้ง่าย
ใช่เลยค่ะ มันคือการรวมกันของหลายปัจจัย ทั้งดอลลาร์แข็ง ทั้งตลาดใหญ่ปิดทำงานพร้อมกัน บรรยากาศการซื้อขายมันเลยซบเซาเป็นพิเศษ
เข้าใจเลยครับว่าทำไมวันนี้ถึงลง แต่เรื่องที่ผมนั่งดูข้อมูลแล้วยังสงสัยอยู่ ก็คือ มันไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะครับ ที่ราคามีการเคลื่อนไหวแรงๆ แต่เหมือนทั้งเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เป็นรถไฟเหาะตีลังกาเลย
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก หนูลองไล่ดูหัวข้อข่าวเก่าๆ ในเอกสารที่เรามีนะคะ
ครับ
อย่างวันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ ราคาร่วงหนัก 1,300 บาท แต่พอวันรุ่งขึ้น วันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ ราคาพุ่งขึ้นแรง 1,400 บาท
โอ้โห กลับมาที่เดิมเลย
ใช่ค่ะ แล้วพอมาอีกสัปดาห์ วันศุกร์ที่ 13 ก็ร่วงหนัก 1,100 บาท แล้ววันเสาร์ที่ 14 ก็พุ่งแรงกลับมา 900 บาท
เหวี่ยงกันระดับ1,000 บาทต่อวันเลย
พอเห็นตัวเลขแบบนี้ถ้าเป็นนักลงทุนคงหัวใจจะวายเลยค่ะ
มันสะท้อนว่าตลาดกำลังสับสนหรือเปล่าคะว่าจะไปทางไหนดี
ใช้คำว่าสับสนก็ไม่ผิดครับ หรือถ้าจะให้เห็นภาพมากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจในสถานการณ์นี้ก็คือมันสะท้อนภาวะชักเย่อที่ชัดเจนมากในตลาดตอนนี้เลย
ภาวะชักโย่หมายความว่ามีข่าวดีกับข่าวร้ายตีกันอยู่เหรอคะ ถูกต้องครับ ลองนึกภาพเชือกเส้นหนึ่งนะครับ ข้างหนึ่งของเชือกคือความกลัวความขัดแย้งที่คอยดึงคนให้วิ่งเข้าหาทองคำ
สินทรัพย์ปลอดภัย
ใช่ครับ ปัจจัยฝั่งนี้ก็อย่างเช่น ข่าวความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ที่มีข้อมูลว่าอิหร่านได้เริ่มการซ้อมรบในช่องแคบฮอร์มุส
อ๋อ เส้นทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญ
ใช่ครับ ข่าวแบบนี้มักจะสร้างความกังวลในตลาด แล้วก็เป็นแรงดึงให้คนหันมาซื้อทองคำเก็บไว้
เข้าใจค่ะ นั่นคือฝั่งที่ดึงราคาขึ้น แล้วอีกฝั่งของเชือกล่ะคะ
อีกข้างหนึ่งของเชือกก็คือ ความหวังในเสถียรภาพที่ดึงคนออกจากทองครับ
อืม
ปัจจัยสำคัญในฝั่งนี้ที่ต้องจับตาดูในสัปดาห์นี้เลยก็คือ ข่าวการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียยูเครน
อ๋อ ที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นตัวกลาง
ใช่ครับ วันที่ 17-18 กุมภาพันธ์นี้พอดี ถ้าการเจรจามีความคืบหน้าที่ดี สถานการณ์ความตึงเครียดลดลง ความจำเป็นในการถือทองคำก็จะน้อยลงตามไปด้วย นี่คือแรงที่พยายามดึงราคาให้ลง
เหมือนกับว่าความขัดแย้งตรงนั้นมีแววจะจบ แต่ตรงนี้ก็มีเรื่องใหม่เริ่มขึ้นมาพอดีเลย
ใช่เลยครับ ตอนนี้เชือกทั้งสองฝั่งตึงเปรี้ย แต่ยังไม่มีใครชนะขาด มันเลยเกิดเป็นความผันผวนสูง แต่ไร้ทิศทางอย่างที่เราเห็น
ค่ะ
แล้วมันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาเสริมเกมชักเย่อนี้ให้ซับซ้อนขึ้นไปอีก
อะไรคะ
นั่นก็คือเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ หรือที่เรียกกันว่า bond yield
Bond yield ตัวนี้หนูได้ยินบ่อยมาก แต่ยังไม่ค่อยเข้าใจความเชื่อมโยงของมันกับราคาทองคำเท่าไหร่เลยค่ะ
อธิบายง่ายๆ แบบนี้นะครับ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยถือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเหมือนกันกับทองคำ
ค่ะ
แต่มีความแตกต่างที่สำคัญมากคือ พันธบัตรให้ดอกเบี้ย แต่ทองคำไม่ให้
อ๋อ
ทีนี้ข้อมูลที่เรามีระบุว่า bond yield สหรัฐอายุ 10 ปี ได้ปรับตัวลงต่อเนื่องมา 7 วันแล้ว พอผลตอบแทนพันธบัตรมันน้อยลงเรื่อยๆ มันก็เริ่มไม่น่าสนใจในสายตานักลงทุน
เพราะดอกเบี้ยที่ได้มันน้อยลง
ถูกต้องครับ นี่คือหลักการของต้นทุนค่าเสียโอกาสแบบคลาสสิกเลย คือเมื่อสินทรัพย์ปลอดภัยที่ให้ดอกเบี้ยมันให้ผลตอบแทนน้อยลงเรื่อยๆ
ค่ะ
ต้นทุนในการเลือกที่จะไปถือทองคำซึ่งไม่ได้ให้ดอกเบี้ยอะไรเลย มันก็รู้สึกถูกลงในเชิงเปรียบเทียบ
อ๋อ
ทำให้นักลงทุนบางส่วนอาจจะขายพันธบัตรแล้วหันกลับมามองทองคำเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่าได้ ปัจจัยนี้เลยกลายเป็นแรงหนุนฝั่งที่ดึงราคาทองให้สูงขึ้นไปอีกครับ
โอ้โห ซับซ้อนมากเลยค่ะ สรุปคือตอนนี้ตลาดกำลังถูกดึงไปมาระหว่างข่าวดีเรื่องการเจรจาสันติภาพที่อาจจะดึงราคาลง
ครับ
กับข่าวร้ายเรื่องความตึงเครียดในตะวันออกกลาง บวกกับเรื่อง bond yield ที่น่าสนใจน้อยลง ซึ่งสองปัจจัยหลังนี้อาจจะดันราคาขึ้น
มาพร้อมๆกันหมดเลย
นั่นคือภาพที่ชัดเจนที่สุดของแนวโน้มในระยะสั้นนี้เลยค่ะ การประเมินจึงออกมาได้แค่ว่า ตลาดจะยังคงมีความไม่แน่นอนสูง
ครับ
และมีแนวโน้มที่จะผันผวนรุนแรงต่อไปได้อีกสักพัก จนกว่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งในเกมชักเย่อนี้ ที่ออกแรงดึงได้แรงกว่าอย่างชัดเจน
ฟังดูแล้วเป็นช่วงเวลาที่ต้องติดตามข่าวสารกันแบบห้ามกระพริบตาเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เอาละค่ะ งั้นขอสรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้หน่อย สรุปแล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรคะ
สรุปได้ว่าราคาทองคำในวันนี้ปรับตัวลดลงอย่างชัดเจนประมาณ 400 บาทนะครับ ซึ่งถ้าจะหาผู้ร้ายตัวจริง ก็ต้องชี้ไปที่การแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
ประกอบกับบรรยากาศการซื้อขายที่เงียบเหงาผิดปกติ เพราะตลาดใหญ่ทั้งในจีนและสหรัฐ ต่างก็หยุดทำการในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันทำให้ตลาดขาดแรงซื้อเข้ามาพยุงครับ
ในขณะที่ภาพในระยะข้างหน้ายังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน จากภาวะชักเย่อกันระหว่างปัจจัยที่กดดันราคา อย่างความหวังในการเจรจาสันติภาพ
ครับ
กับปัจจัยที่หนุนราคาอย่างความขัดแย้งรอบใหม่ในตะวันออกกลาง และผลตอบแทนพันธบัตรที่ลดลง ซึ่งทำให้สถานการณ์ยังคงคาดเดาทิศทางได้ยาก
และอาจจะเหวี่ยงไปมาแบบนี้ได้อีก สรุปได้ครบถ้วนดีมากครับ
ค่ะ
และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกัน ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้สักหน่อยครับ
เชิญเลยค่ะ
เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า ทองคำไม่ได้เป็นแค่เครื่องประดับสวยงาม หรือเป็นแค่สินค้าโภคภัณฑ์ชนิดหนึ่ง
อืม
แต่มันทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องวัดอุณหภูมิความเชื่อมั่นของคนทั่วโลกต่อสถานการณ์เศรษฐกิจและการเมืองในขณะนั้น
เหมือนเป็นไข้ที่ฟ้องว่าร่างกายกำลังมีปัญหา
ใช่เลยครับ เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยของโลก และประเด็นที่น่าขบคิดต่อจากสถานการณ์ปัจจุบันก็คือ
ค่ะ
ในยุคที่ข่าวสาร ความขัดแย้งระหว่างประเทศ กับข่าวความร่วมมือทางการทูตสามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้ทุกวันแบบนี้
อย่างที่ยูเครนกำลังจะคุยกันแต่อิหร่านก็เริ่มซ้อมรบ
ใช่ครับคำถามคือ เราในฐานะผู้ติดตามข่าวสาร จะให้น้ำหนักกับข่าวประเภทไหนมากกว่ากัน ในการประเมินว่าสินทรัพย์ที่ถูกเรียกว่าปลอดภัยนั้นยังคงปลอดภัยอยู่จริงหรือไม่
อืม
นี่เป็นคำถามที่ท้าทายมากสำหรับทุกคนในยุคข้อมูลข่าวสารที่ท่วมท้นแบบนี้ครับ